สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมบ่าวศักดิ์คักอโร Channel นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับผมได้มีโอกาสเดินทางมาที่สถานปฏิบัติธรรมทิพย์สถานนะครับผมหรือว่า สำนักปู่เทพนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับเราจะมา สอบถามปู่เทพนะครับผมหลังจากที่ผลสลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1เมษายนออกไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับว่า ตัวเลขของปู่เทพมีอะไรเข้าหรือเปล่าหรือว่าใกล้เคียงยังไงบ้างนะครับผมหรือว่าปู่เทพมีแนวทางงวดต่อไปนะครับผมวันที่16 เมษายน 2567 อย่างไรบ้างนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะครับผมเข้าไปหาปู่อยู่ด้านในนะครับผมวันนี้สถานปฏิบัติธรรมของปู่อยู่ที่บ้านกะทิตำบลกะทิตำบลปราสาทอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะครับท่านผู้ชมครับขอกำลังใจท่านผู้ชม คนละไลค์คนละแชร์นะครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปหาปู่ด้วยกันอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผม FC นะครับใครที่กดติดตามขอให้มีโชคมีลาภสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆปังๆนะครับผมต้อนรับ สงกรานต์ปีนี้นะครับท่านผู้ชมครับปีใหม่ไทยสงกรานต์งวดนี้ 16 เมษายนเดี๋ยวเราเจอกันนะครับท่านผู้ชมไป ด้วยกันเลยนะครับท่านผู้ชม วันนี้บรรยากาศดีมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปหาปู่ด้วยกันนะครับท่านผู้ชม เจอปู่พอดีเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเข้าไปหาปู่ด้วยกันนะครับผมสวัสดีทุกท่านที่ชมไลฟ์สดที่ตอนนี้นะครับผมขอให้เฮงๆปังๆเลยนะครับ
คุณออกปองโมนันกาลเวกมา ปาเท ป่า ผมเอามือทั้งหายอสูงสูงเหนือกระหม่อมคอยเทพทองไทยให้มาเลี้ยงหมูกับผม คนมาส่งเดือนเกิด วางฟ้าไม่ห่างไม่หมายที่การรอเด่น สาธุสาธุสาธุ รถอันนี้ให้นะ ต้องขอเปิด ปิดก่อนหน่อยนึงเนาะ
ครับ
บ่เป็นหยังว่าน้อยๆครับ
นอนอ่ะ สุด
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับที่มารับชมตอนนี้นะครับผม
คู่ออกเราแต่งเพลงเดี๋ยวยกคู่ออกบาซักอีกแน่เอาใส่ตัวเดียวกันไหนบ่
ฮะ
ได้ได้ได้
เป็นยังโอ้ยบ่เป็นยัง
บอเดี๋ยวยกไปก่อนบาซัก ยกก่อน
ยกให้ภาษาว่า
แมนใส่ตัวเดียวกันมาบาซักมา
โอ้ ย
เดี๋ยวสิไปอันนั้นจะให้มันดังๆแบบเพลงนี้
อันนี้นะ
บาซักคักเอาโลดนะครับเป็นคนที่แต่งเพลงก็เป็นคนที่ร้องเพลง
ครับผม ครับผม
ของคนสุรินทร์ทีวีขอให้ดังดงดังๆเด้อบาซักเด้อคนสุรินทร์ทีวีได้โด่งดังนำซะ
ครับผม ครับ สาธุสาธุ
อย่าติดกรรมกันเนาะ
คู่ออก
เด้อ
ก็
ครับผม
โซเอาไปเอาเงินไปใส่เลย
ใส่เลยมันสีอันนั้น
อืม
ให้น้องนาเดีย
มันจังสี
โอ้ยบ่
ว่าให้น้องไอเดียเอาให้น้องไอเดียไปก่อน
ไปเลยไปเลย
เอาไว้ก่อนมันคู่คาคู่บาซัก
ไปเลยไปเลย
โอ้
มันเป็นคู่ออกคู่ออก
มันเป็นออกบ่ได้
โอ้
แต่มันบ่ได้มันต้องใส่
มันเป็นเหรียญบ่ได้
โอ้ย
มันเป็นเหรียญบ่ได้
มันต้องใส่ เดี๋ยวเราจะขออันหนึ่งเด้ออันนี้ตัวนี้
ได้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  ลืมเลย เสียงชัดเจนไหมนี่
นะครับเมื่อกี้เป็นการทำครูเพลงยกครูเพลงคนสุรินทร์ทีวี
ยกคู่เพลงครับ ครับ
นะครับผม ของพี่ใหญ่ของเรานะครับผม
แล้วก็
ปู่เทพ
ปู่เทพเป็นคนแต่ง
ครับ
บ่าวศักดิ์เป็นคนทำดนตรี
นะครับ เป็นคนทำดนตรีคนร้อง
ทุกท่านคงจะได้ยินแล้วนะครับผมอยู่ในช่องของพี่คนสุรินทร์ทีวีนะครับเข้าไปฟังได้เลยนะครับผม
ฉะนั้นก็ FC ของเพชรพารวยบ่าวศักดิ์
ครับผม
ร้อยซับพี่ใหญ่ของเราช่องคนสุรินทร์ทีวี
ครับ
กดไลค์กดแชร์ให้กับเสียงจากคนสุรินทร์ทีวีหน่อยนะครับ
เริ่มเลยบอกเริ่มเนาะ ครับมื้อนี้มาตามตัวเลข
ครับผม
กับปู่เทพในช่วง
ช่วงแรก
แรกคือช่วง
ช่วงต้นเลย
ต่องวด
ห
หลังหวยออก
ลังจากควันหลง
ครับผม
หวยออกวันนี้ก็วันที่4 เมษายน
ครับผม
2567 ขอแสดงความเสียใจกับ FC ทุกท่าน ที่ยังเชื่อและศรัทธาปู่เทพอยู่
ครับ
0828 ออก 18 ออก 90 นะครับขึ้นลงแต้มหนึ่งไม่เสียใจครับ
ครับผม
ถึง FC บางท่านจะโทรมาด่าปู่เทพ นะครับยับเลย
ครับ
ปู่เทพก็ยังรับสาย พูดด้วยว่าขอโทษครับ พอเลขมันไม่เข้า
ครับ
ฉะนั้นงวดหน้าหากแม้นท่านดูคลิปบ่าวศักดิ์หรือคนสุรินทร์ทีวีร้อยซับหรือเพชรพาเพชร
พารวย
ครับ
หลักกิโลเฮียน ถ้าอยากจะตามปู่เทพต่อก็ตามโทรมาด่าปู่เทพได้ปู่เทพจะเป็นกระโถนพะโลงให้นะครับ นะครับ
ครับ
จัดเลยนะครับ
จัดเลย
ทุกคนไม่ใช่ว่ามาด่าแค่คนหนึ่งสองคนนะผมเสียเงินเป็นล้าน
ครับ
ผมเสียเงินเป็นแสน
ครับ
ก็เพราะ28 ก็เพราะ08ปู่เทพ
อืม ครับ
อืม
ผมรู้แค่นั้น แต่ผมไม่รู้ว่าเลขมันจะออก09กับ 18แค่แต้มเดียว
ครับ อืม ครับผม
ขออภัยพี่น้องทั้งประเทศด้วยครับ ผมไม่มีอะไรที่จะแก้ตัวผิดก็ยอมรับผิดว่าเลขผมไม่เข้า
ครับ
แค่แต้มเดียว
ครับ
นะครับบอกว่าไม่ใกล้เคียงนะครับ28กับ08 09กับ18ไม่ใกล้เคียงถ้าใกล้เคียงมันต้อง18กับ09เลย
ครับ
อืม
นะครับยอมรับเลยว่ามันไม่เข้า
ครับ
งวดนี้ผีตัวเดิมให้ครับ
อืม
ผีตัวเดิมให้นี่แหละ
ครับ
นะครับให้มาแล้วให้ตั้งแต่ต่องวดว่าขอแก้ตัวอีก
อืม
พี่น้องก็บอกพิมพ์มาบอกว่าหรือจะโทรมาด่าปู่เทพว่าแก้ตัวอะไรบ่อยแท้
ครับ
นะครับแก้ตัวอะไรบ่อยแท้3 งวดซ้อนครับไม่เข้า
อืม
เป็นเรื่องจริง ถ้าพี่น้องดูปู่เทพไปก็ดูนะครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ปู่เทพขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ สำหรับพี่น้องที่สั่งจองหลวงปู่สวงปู่เทพ ไม่ว่าจะเป็นช่อง ร้อยซับนำโชค khonsurintv และบ่าวศักดิ์
ครับผม
กรุณาโอนเงินให้ปู่เทพด้วยนะครับ เจ๋งแล้วครับทางนี้ ครับเหรียญปู่สวงไม่ใช่ถูกๆตั้งแต่ส่งไปหมดเป็นร้อยทั้งตะกรุดทั้งปู่สวงและก็ทั้งปู่สวงอีก
อืม
รวมเบ็ดเสร็จแสนกว่าบาทหายครับต้อม
อืม
ได้ 3,000 บาท
อืม
มันน่าไหม นะครับน่าไหมผมเนี่ย นะครับ เลยไม่ได้ขึ้นเลย
อืม
เลยไม่ได้ขึ้นเลย เห็นไหม นะครับเพราะว่าปู่เทพก็ไม่ได้โทษโกรธ FC นะครับขอบคุณ FC ที่โอนเงินมาให้ผมแล้วก็ขอขอบคุณ FC ที่ไม่ได้โอนเงินให้ผม นะครับหลวงปู่สวงไม่ธรรมดานะมีอาถรรพ์นะพี่น้อง นะครับ ของแท้ๆหายาก
ครับ
ฉะนั้นพี่น้องที่ดู khonsurintv อยู่หรือบ่าวศักดิ์ นะครับ สิ่งของไปถึงมือท่านแล้วอย่านิ่งดูดาย อย่านอนเฉย นะครับ
ครับผม
โอนเงินให้ปู่น้อย จะบ้าตายแล้วทางนี้นะครับ ครับการให้ทานก็รู้ว่าการให้ทานแต่ว่าท่านชักดาบปู่เทพนี่แหละ
ครับ
มันน่าเกลียดนะครับ มัน <laughs> น่าเกลียดมากปู่เทพไม่ได้ว่านะมัน โอ้ยยอมแล้วประเทศไทยจงเจริญถ้าเป็นอย่างเงี้ยนะครับเวลาของไปไม่ถึงมือท่านท่านก็โทรด่าผม
เออ
ให้ผมโอนเงินให้ไม่รู้ว่าท่านโอนเงินให้ปู่เทพหรือเปล่าปู่เทพก็เพียงแต่ว่าขอโทษครับขอเลขที่บัญชีครับผมจะโอนเงินให้
ครับ
ผมโอนให้หมดทุกสตางค์แต่เวลาปู่เทพส่งของให้ท่านปู่เทพไม่เคยบอกว่าการุณาโอนเงินให้ปู่เทพหน่อยไปจี้ท่านไม่มีหากแม้ท่านได้ดูช่องบ่าวศักดิ์หรือ khonsurintv หรือช่องอื่นๆอยู่ก็ขอความกรุณา ช่วยปู่เทพหน่อยเด้อถือว่าเมตตาสงสารปู่เทพก็แล้วกัน ปู่เทพรู้ว่าหวยไม่เข้านะครับ28มันออก18นะครับ08มันออก09ไม่ตรงเลย ฉะนั้นหลังจากวันสงกรานต์ ปีใหม่ไทยปีนี้ กลับบ้าน หาพ่อหาแม่หาพี่หาน้องหาครอบครัว อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะครับ หลังจากทำคลิปนี้เสร็จนะครับแล้วค่อยมาตามโค้งสุดท้ายกับปู่อีกวันที่14หรือ15 ปู่เทพจะไปกิจนิมนต์ที่
ครับ
นครราชสีมา
อืม
นะว่าคิดว่าจะไปเลยแหละแต่ก็ต้องรอก่อนรอบ่าวศักดิ์รอ khonsurintv
ครับผม
ครับ
นั่งรออยู่
ครับผม
นะครับคิดว่าไปแน่นอนครับหลังจากทำคลิปเสร็จ
อืม
นะครับ ฉะนั้นวันนี้ ให้เม็ดเดียวเลย
ครับผม
พี่น้องดูไปพร้อมกันไหม
ครับผม
ครับ
นะครับ พี่น้องชอบไหมตัวนี้ครับ
อือหือหาสาม
53
53
เฮ้ย
เม็ดเดียวเลยเนาะ
งาม
53 รวยครับผม
53
งวดประจำวันที่16เมษายนเนาะ
ครับ
เป็น โอ้หลังจากเรียนน้ำสงกรานต์แล้วก็มา
รับโชคเลย
รับโชครับ
ครับผม
ลาภเลยเนาะครู
ครับเอาตัวเดียวเลยครับ
เอาตัวเดียวเลย
ไม่ต้องเอาหลายตัวแล้ว
ครับ
ครับผม
คอยดูสุดท้ายปู่เทพจะมีอะไรไหมหรือจะตัวนี้ตัวนี้คิดว่าตัวนี้เลย
ครับ
อืม
นะครับพี่น้องไปหยิบลอตเตอรี่เอาไว้เลย
ครับ
ครับผม
แรกๆว่าปู่เทพว่าจะให้63นะครับเลขตัวเดิม
อืม ครับผม
ครับแต่คิดไปคิดมามันต้องลงสิ
ครับ
อืม
ครับต้องเป็น
ครับ
ครับ
53ครับเอาตัวนี้เลย
อืมครับ
พี่น้อง
53
ถ้าเชื่อศรัทธาในตัวปู่เทพเด้อ
ครับผม
ถ้าชอบก็จัดนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่าน อย่าโทรมาด่าปู่เทพนะครับ แต่ปู่เทพไม่เคยโทษท่านหรอกนะครับปู่เทพให้เป็นสะพานบุญ
ครับผม
นะครับให้เป็นเพียงแนวทางตัวเลขนะครับบางคนหมดเป็นล้านนะงวดเมื่อกี้บ่าวศักดิ์
ครับผม
หมดแล้วปู่เทพหมดแล้วเลิกให้หวยได้แล้ว จริงแต่ปู่เทพไม่เคยโกรธท่านหรอก
ครับ
นะครับผมจะฟ้องจับปู่เทพเลย จริงเป็นเรื่องจริง
ครับ
ผมจะฟ้องจะจับปู่เทพเลย
อ่า
นะครับโทรไม่ใช่ไลน์มานะถ้าไลน์มันจะมีหลักฐาน
ครับ ครับ
นี่เล่นโทรมาเลย ผมจะจับปู่เทพเลยจับเข้าคุกข้อหาหลอกลวงชาวบ้านให้เล่นการพนันผมหมดแล้ว
<laughs> อืม อืม
หนูก็หมดแล้วหมดเลย
ครับ
หมดเพราะ2808ปู่เทพ
อืม
มันน่าเจ็บใจไหมถ้ามันออก08ท่านรวย
ครับ
ใช่
ค่ะ
ท่านไม่ต้องโทรมาด่าผมรวยแน่นอน
แต้มเดียวเนาะปู่แต้มเดียว
มันไม่ออกแต้มเดียวครับ
แต้มเดียว
ครับ
แต้มเดียวจริงๆครับมันขึ้นแต้มเดียวไม่ใช่ว่าโทรคนสองคนนะ
มันขึ้น 18 ครับ
โทรมาเป็นร้อย โอ้เทพเจ๊ง เจ๊งว่างั้นเจ๊งโอ้ตายแล้วเราก็อยากให้หวยมันออก
ครับ
นะครับ
ครับผม
ครับ
ฉะนั้นงวดนี้ ถ้าไม่ออก นะครับ
ครับ
ผมจะสัญญากับ YouTube ว่าผมจะไม่ออกสักเดือนหนึ่งเลย
อืม
ได้ไหมเพชรพารวยบ่าวศักดิ์เลือกคนทีวีกับ
เอาสักงวดหนึ่งก็ได้ปู่
ฮะ
เอางวดเดียวพอ
จะไม่ทำคลิปเลยใช่ไหม
ครับ
เอาของงวดเดียวครับ
ของงวดเดียว
ของงวดเดียวเนาะ
หนึ่งเดือนมานานไป
ครับ
หนึ่งเดียวมันนานไป
ครับ
ครับ
ครับพี่น้องจะว่าอะไรปู่เทพไหมถ้าว่ามันไม่ออก ถ้าออกผมจะสานต่อ
ครับ
ครับ
หรือจะขึ้นแต้มหนึ่งก็ได้นะปู่ขึ้นเป็น63อย่างเงี้ยหรือว่า54อย่างเงี้ยก็ได้นะ
สืบ
เอาตัวนี้เลย
หรือเอาตัวนี้เลยเหรอ
ครับเอาตัวนี้เลยไม่ต้องขึ้น
ครับ
ไม่ต้องลง
ครับ
ครับ
ลองดู FC ว่ามันจะลงได้ขึ้นได้ขนาดไหน
ครับ
อืม
นะครับ ผีตัวเดียวกันอีกที่มาบอกนี่
ผีบอกหนคนบอกขึ้นเด้อปู่
ครับผม
ครับวันนั้นก็ไม่ได้พูดอย่างนี้ที
ดี
ชาวบ้านมันก็เลย
ผีบอกหนคนบอกขึ้น
FC ก็เลยล่วงเลย
อืม
จริงๆบ่าวศักดิ์
ครับ
ครับผม
จริงมากๆเลย
อืม
สุดท้ายโค้งสุดท้ายมาบอกอีก15เป็นยังไง 1,400 คน
<laughs>
15ขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่ถูกเลขเรา
ครับ
ครับผม
ครับได้ทุนคืน นะครับ15นะครับออกเลขลาวตุ้มเลยออกเลขล่างด้วย
ครับ
ก็
อืม
ขอแสดงความดีใจกับคนที่มีบุญด้วย
ครับ
สำหรับคนที่ไม่มีบุญก็ด่าปู่เทพซะยับเลยจะแจ้งจับปู่เทพอีกนะครับ เพราะปู่เทพให้หวยไม่ถูก
ครับ
นะครับปู่เทพให้หวยไม่ถูกแค่เพียงแต้มเดียวพี่น้องก็ สงสารปู่เทพมั่งอย่าด่าปู่เทพเด้อ ทุกวันนี้ปู่เทพก็รักษาคนป่วยอยู่ที่สำนักดูดวงเช็คดวง ตรวจดวงชะตาราศีนะครับหรือแก้เคราะห์ นะครับหากินกับพี่น้องอยู่ในชุมชนเล็กๆนี่แหละ
อืม
มีโอกาสพี่น้อง khonsurintv หรือบ่าวศักดิ์หรือช่องใหญ่ๆทุกๆช่องมาถ่ายทำปู่เทพก็ให้ตัวเลขไป ให้แนวทางไป
ครับผม
พอมันไม่ออกปั๊บลูกปืนท่านยิงปู่เทพเลย
<laughs>
ตุ้มเลยนะครับโอ้ถามว่าเจ็บไหมปู่เทพไม่เจ็บปู่เทพไม่โกรธแต่พูดให้เป็นยากระใส
ครับ
อืม
สำหรับพี่น้องที่กำลังดูปู่เทพอยู่ในตอนนี้อย่าด่าปู่เทพเลยครับ
ครับผม ครับ
ครับ
ขอร้องอย่าด่าปู่เทพเลยมันจะบาปเด้อ
ครับ
<laughs> มันจะบาปสำหรับหมู่เจ้าเด้อนะครับคนที่เอาเหรียญปู่สวงไปจากปู่เทพ
ครับผม
ก็ <laughs> อย่าลืมโอนเงินให้ปู่เทพเป็นแสน
ไม่ใช่
เจ๊ง ครับเจ๊ง
หายจำเลย
ครับ
ครับหายตอมเลย
ปู่ อ๋อ
อะไรมันเป็นอย่างนี้หรือประเทศไทยตายแล้ว <laughs> จงเจริญเป็นอย่างนี้ครับ
ครับ
นะครับฉะนั้น วันที่16เมษายน2567 ซื้ออะไรก็ได้ให้มี
ครับผม
ครับ
53 นะครับให้มี53และมี
ครับผม อืม
35มันสีบ่ออกแน่บอก
ครับผม
นะครับพี่น้องมันสีบ่ออกแน่บอก
เป็นไปได้ไหมครับ3กับ8เป็นตัวเดียวกัน
ครับ
ไม่น่าเป็นไปบ่าวศักดิ์ ครับ
<laughs>
ไม่น่าเป็นไป
ใช่ ตรงกับทะเบียนรถผมนะผมจะตามอยู่แล้ว
ไม่น่าจะเป็นเพราะว่า
ครับผม
เมื่อกี้ปู่ย้ำไป63ด้วยนะ
ใช่ครับ
ครับ
ครับ ปู่ย้ำไป63แต่ว่ามันก็มาเลขหามนะ
อืม ครับ
มันมา09เพราะปู่เทพให้08ด้วย
อืม ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็มันมา18มันก็08มันก็ตัวเดียวกันแต่มันน่าเจ็บใจคือ 28เจ็บใจมาก
ครับผม อืม ครับผม
อืม
มันน่าไหมล่ะ
<laughs> แต้มเดียว
เนาะ แต่35เนี่ยพี่น้อง53เนี่ย
ครับผม
ไปหยิบลอตเตอรี่ไว้เลย
ครับ
อืม
ขอแก้ตัวอีกครั้งหนึ่ง
อืม
คนที่ด่าปู่เทพถ้าท่านจะซื้อต่อก็ยินดีนะครับ ถ้าใช่ถ้าท่านไม่ซื้อต่อก็อดยิ้ม
ครับผม
ใส่ปู่เทพ
อ่า
แล้วก็คอมเมนต์ ให้ปู่เทพด้วยว่าท่านพูดเล่น
<laughs>
<laughs> ว่าท่านพูดเล่นนะครับโอ้โหสแลงเลยจะแจ้งตำรวจมาจับปู่เทพแต่ปู่เทพก็ไม่โกรธท่านหรอก
ครับ
ปู่เทพให้ผู้เป็นแนวทาง
ครับแนวทาง
100 คนหรือจะสู้1,000 คน เพราะ
ครับผม
ครับ
1,000 คนก็ยังให้กำลังใจปู่เทพอยู่
ครับใช่ครับ
ครับ
เสียงข้างน้อยท่านฟังผมไว้ท่านย่อมแพ้นะ
อ่า
เพราะว่าปู่เทพไม่รู้เลยว่าหวยมันจะออกตัวไหน
ครับ
ครับผม
เราให้พี่น้องไปเพื่อ พี่น้องเป็นแนวทางให้พี่น้องได้ผ่านพ้นวิกฤตช่วงนี้มันหาเงินยากมาก
ครับ ครับ
พี่สมุทร
ครับผม
ครับ
khonsurintv หรือบ่าวศักดิ์เพชรพารวยและร้อยทรัพย์หาเงินยาก
ครับผม
แม่นครับ
แม่นครับผม
ครับบ่ยากจังไหนบางคนเอารถไปจำนำซื้อเลขปู่เทพ
อืม
แล้วเลขบ่ออกซะเอารถใส่ขี่ไปเห็นงานพี่น้อง อาจารย์อื่นๆก็ไม่เข้าเหมือนกันแต่ปู่เทพไม่ได้ว่าท่านนะครับ
ครับ
แต่ปู่เทพสนใจแต่ว่าเลขปู่เทพมันไม่เข้า
อืม
28ออก18 08ออก90แล้วก็ออก18งวดนี้เนี่ยย้ำตัวเลขเลยครับ
ครับอ่ะฟันธง ฟันธงให้นิดนึง
ฟันธงเลย
ฟันธงเลยฟันธงเลย
53 ครับ ฟันธงเลย
ครับผม
ครับอ่ะ
ครับท่านอย่าหมด
ก้อนไปเลยนะครับ FC นะครับ
ท่านอย่าเอาที่บ้านไปเข้าธนาคารแล้วเอาเงินมาซื้อเลขปู่เทพนะ
ครับ
สวัสดีพี่วิไลพี่วิไลบอกว่าชอบครับผม5335เลขสวยครับผม
5335
คนละไลค์คนละแชร์นะครับชมอยู่จังหวัดไหนบ้างนะครับผมคอมเมนต์ด้วยนะครับ เฮงๆปังๆเลขสวยมากเลยนะครับผมปู่เทพงวดนี้
53 เนาะเทพเนาะ
16 เมษายน 2567 นะครับผมแนวทางนะครับผมต่องวดเลยแบบด่วน นะครับผมด่วนๆเลยนะครับผม
จัดไป
จัดไปนะครับ
จัดเลย
ครับ
ครับผม
จัดเลยไม่ต้องขึ้นไม่ต้องลงแล้ว
เอาตรงๆเลย
ครับ
เอาตรงๆ53ไม่ต้องมีนอกไม่ต้องมีใน
ครับ
ฟาดไปเลยถ้า53ไม่ออกจะหยุดงวดหนึ่งเนาะ
ไม่ครับ
หรือจะต่อเลย แล้วแต่สภาวะเหตุการณ์
เอาหยุดแค่งวดหนึ่ง
แล้วแต่เหตุการณ์
งวดหนึ่งก็ได้ครับปู่
เนาะแล้วแต่เหตุการณ์ซัดเลยพี่น้องอย่าว่าปู่เทพนะถ้าไม่ออกก็ออกให้เหมือนเดิม
สัตว์เลย ครับ
ครับผม
นะ
ครับ
เพราะว่าปู่ว่าถ้าหัวไม่ออกจะไม่กินข้าว3 วันกินแต่ก๋วยเตี๋ยวกินแล้ว ครับกินแล้วครับวันนี้วันที่ปู่จะกินข้าวแล้ววันนี้
ครับ
อ๋อกินก๋วยเตี๋ยวมา3 วัน
แมน เขาเรียกว่าไม่กินเส้นไง จะกินเส้นไงมันถึงสีออกลองเบิงนะครับโอ้ยแย่แห้ง
อ๋อ อ๋อ
โดนคอมเมนต์โดนด่ายับอะไรทุกสิ่งทุกอย่างแต่กับบ่เคยเขียดให้ FC ดอก
ครับ
อืม
ไม่เคยโกรธหรอกเราให้
ครับ
ผม
เพื่อเป็นแนวทางเขา
ครับ
ครับผม
ครับสำหรับลูกศิษย์อาจารย์จเด็ดนะครับหรืออาจารย์จเด็ดก็ขอแสดงความเสียใจที่เมืองสุรินทร์ด้วย
ครับผม
อืม
ครับผม
วันนั้นพี่น้องก็คงจะได้เห็นคลิปของ khonsurintv ที่ปู่เทพ
ครับ
ครับผม
นะครับไปส่งดวงวิญญาณเนาะ
ครับ
ครับผม
นะครับฝากถึงอาจารย์จเด็ดนะครับกับ ชุมชนกับ
ครับ
ครับ
ครอบครัวและน้องๆหนูๆที่อยู่กับอาจารย์จเด็ดครับขอแสดงความเสียใจทุกท่านด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเพชรพารวยบ่าวศักดิ์ร้อยทรัพย์และคนทีวีขอ
ครับผม
ครับ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวท่านด้วยนะครับ
ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
หนุ่มอ้วนหนุ่มอ้วนเนาะชื่อเป็น บ่าวอ้วนนะ
หนุ่ม เหมือนคนที่ติดตามอาจารย์จะเด็ดตลอด
บ่าวอ้วนคนที่ติดตามอาจารย์เด็ด
นะครับผมเวลาที่เราไป
ครับผม
นะครับที่ว่าเสียชีวิตกระทันหันเนาะปู่เนาะเหมือน
ทำคลิป
ครับ
นะครับ
ครับผม
ไปกับปู่ เทพนะครับไปส่งดวงวิญญาณเพิ่น
ครับ
เสียดายเลข หาโลง
เลขฟ้าลง
0918
0918เลย
อืม
เราไปทำคลิปไม่ทัน
ครับ
ครับผม
นะครับ ขอแสดงความเสียใจทั้งขึ้นทั้งบนทั้งล่างเลยเต็มๆเลย
ครับ
ครับผม
นะครับฝากก่อนที่จะลงไลฟ์ ฝาก khonsurintv ด้วยครับเพลง
ครับผม
ขับร้องโดย
ขับร้องด้วยบ่าวศักดิ์
บอส
บ่าวศักดิ์คักโรจน์ปู่เทพ
ครับผม
เป็นคนแต่ง
เป็นคนประพันธ์เพลง
ครับผม
นะครับ
เหมือนกับเพลงวอนตาจัน
ครับ
ครับผม
ปู่เทพก็เป็นคนแต่งให้กับสาวิสุภาพรร้อง
ครับ
ครับผม
วอนตาจันพี่น้องก็เคยจะได้ยินนะครับสัก
ครับผม
เสาหลักกิโลให้โชค
ครับ
ตอนนี้ช่อง
ครับผม
YouTube คนดังเมืองสุรินทร์
ครับ
ครับผม
นะครับ khonsurintv
ครับ
ครับบ่าวศักดิ์เป็นคนร้องนะครับ
บ่าวศักดิ์ร้อง
ครับปู่เทพเป็นคนแต่ง
ครับ
ช่วยคอมเมนต์กดแชร์กดไลค์ให้กับ
ใช่
khonsurintv ด้วยครับ
ครับผม
ครับผม
ขอบคุณครับคุณเทพ
คุณปูมากเลยนะครับ
ทิ้งท้ายด้วยเลข
ครับผม
มีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้ หลังวันสงมันจะออกหลังวันสงกรานต์เนาะครูเนาะ
ครับผม
53
วันที่13สงกรานต์แต่มาออกวันที่16หลังวันสงกรานต์นะครับถือว่าให้เป็น
ของขวัญปีใหม่ไทย
ของขวัญปีใหม่ไทยเลยกันนะครับผม
ครับผม
ขอบคุณ
สามตัวพี่น้องเอาอะไรใส่ก็ได้
อืม
อ๋อครับ
ใส่เลย
ครับผม
เอาศูนย์หรือเอาหนึ่งเนาะ
ครับยืนหลักให้แล้วครับนี่
อืม
โอเคปูขอบคุณคร
FC ก็กดติดตามัไว้เลยนะครับผมเผื่
บขอบคุณครับ
สามตัวหาจับใส่เองเด้อค่ะ
อโค้งสุดท้ายเผื่อปู่จับตัวที่ตัวแรกให้เป็น3ตัว
ครับ
นะครับผมก็ต้องกดติดตาม
ค่ะ
เดี๋ยวรอวันที่
รอไว้เลยนะครับผม
14
14อีกครั้งหนึ่งนะครับ14
ครับผม
15เนาะปู่เนาะ
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวจะปล่อยในช่วงโค้งสุดท้าย
ครับเดี๋ยวโทรหาก็แล้วกัน
อีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
ครับ
ประมาณวันที่14 15 นะครับคุณผู้ชม
ไปโคราชติปู
ครับไปพุทธาภิเษกไป อธิษฐานจิตวัตถุมงคล
อืม ครับผม
ยาวเลย
ครับ
นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ
ครับผมครับขอบคุณปู่เทพมากครับผมสวัสดีคร
ขอบคุณครับขอบคุณปู่เทพครับ
ับ
ค่ะ